ข่าวเศรษฐกิจ news วันสำรวจความคิดเห็นผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันเกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงพลังงานที่มีแนวโน้มจะยกเลิกการจำหน่ายแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ประกอบการไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้เพราะว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยังเป็นที่ต้องการของตลาดกลุ่มรถยนต์ระดับกลางและเป็นประเภทน้ำมันที่ทำรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้มากหากยกเลิกการจำหน่ายแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ก็จะกระทบยอดขายและทำให้ผู้ใช้บริการเดือดร้อนนะครับอีกทั้งหลายสถานีบริการไม่ได้จำหน่ายแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า และหากจำเป็นต้องเปลี่ยนหัวจ่ายก็ไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำมันได้เพียงพอจึงอาจเสียโอกาสทางการค้าครับ
มีผลเสียอยู่แล้ว ถ้ายกเลิกแก๊สเก้าหนึ่งนี้เพราะว่ารถรถรถส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาจำเป็นต้องใช้แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเนี่ยมันยังมีอยู่ มีมีผลกระทบมาก เพราะว่าถ้าแก๊สเก้าหนึ่งหายไปเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาจะกลับไปใช้แก๊สเก้าห้าเนี่ยซึ่งราคามันสูงกว่าเนี่ยเขาก็จะต้องกลับอาจจะไปหา อี ยี่สิบ ซึ่งของเรามันไม่มี เราก็ต้องต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
ถ้าเขายกเลิกเราก็ต้องยกเลิกอะแต่พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าจะให้ขายแต่แก๊สแก๊สเก้าห้าอย่างเดียวมันมันก็ไม่โอเคนะเพราะว่าบางทีลูกค้าก็ใช้ อี ยี่สิบด้วยเราต้องมีแบบว่าทางเลือกให้ลูกค้าอย่างเงี้ยมี อี ยี่สิบมีแก๊สเก้าห้าอย่างเงี้ยอืม
ส่วนประชาชนผู้ใช้บริการน้ำมันนะครับบอกว่าเป็นนโยบายที่ดีและเชื่อว่ารัฐบาลจะมีวิธีบริหารจัดการดูแลไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบซึ่งหากน้ำมันประเภท อี สิบ เหลือเพียงแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า และรัฐบาลปรับราคาให้ใกล้ใกล้เคียงกับแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ก็จะใช้เปลี่ยนไปใช้แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า แทนนะครับสำหรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมมองว่าเหมาะกับรถยนต์รุ่นใหม่มากกว่าขณะที่รถยนต์ในประเทศยังมีรุ่นเก่าจำนวนมากอาจไม่สามารถใช้ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ได้ทั้งหมดแต่หากมองในภาพรวมที่จะช่วยประหยัดน้ำมันประชาชนก็ยอมรับได้นะครับและต้องดำเนินการเมื่อทุกอย่างพร้อมครับ
ระยะสั้นอาจจะมีผลเสียนิดหน่อย ความรู้สึกก็มีผลเสีย ถามว่าความรู้สึกผลเสียมีไหมว่าคุณใช้ก๊าซโซฮอล์เก้าหนึ่งอยู่ คุณก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ท้ายสุดเนี่ยพอคุณไปใช้ เก้าห้า แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันแพงกว่านิดนึง แต่ ระบบการเผาผลาญมันดีกว่าออกเทนดีกว่า ก็แปลว่ารัฐบาลมองภาพรวมของการประหยัดน้ำมันภายในประเทศถูกไหมเพราะฉะนั้น มันดีกับประเทศอยู่แล้ว ทุกอย่างเราต้องมองภาพรวมของประเทศเราไม่ได้ไปมองของของผู้ใช้รถกี่คันอะไรก็ตาม มันต้องมองว่าทั้งประเทศไทยมันจะ move นโยบายพลังงานนโยบายพลังงานไปได้ยังไง
เราต้องดูว่าจำนวนคนที่ใช้เก้าหนึ่งมันเยอะไหม ถ้ามันเยอะมันก็จะมีผลกระทบแน่นอนเนี่ยมีทางออกให้เขาไหมก็คือไปใช้เก้าห้าราคาเก้าห้าเท่าไหร่ก็ดีก็ดีถ้าถ้าดูแลได้แล้วให้ให้มัน rate มันไม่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 เขาเรียกอะไรความต่างมันจากคนที่เขาเขาเคยใช้ราคาในเก้าหนึ่งแล้วเนี่ยพอมาใช้เก้าห้ามันไม่ต่างกันมากก็โอเคอืมอ่าตรงนั้นมันก็ดีนะดีในเรื่องสภาพแวดล้อมแต่ถามว่ารถเก่าในประเทศเราเยอะไหมเยอะนะ อ่าต้องคิดด้วย เพราะตรงนั้นแล้วคนที่คนที่ใช้รถเนี่ยดูว่ามันมีมีระดับไหนระดับกลางระดับล่างอันไหนเยอะกว่ากัน แล้วรถที่จะใช้ อี ยี่สิบ ได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องไปดูตรงนั้นด้วย
ที่สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพครับอยู่ระหว่างการศึกษาผลดีผลเสียของการยกเลิกน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด อี สิบ ตามนโยบายกระทรวงพลังงานที่ต้องการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ค้าน้ำมันและส่งเสริมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ที่มีส่วนผสมของเอทานอลเพิ่มมากขึ้นและส่งเสริมพลังงานทดแทนซึ่งผลิตได้ในประเทศและลดการนำเข้าน้ำมันดิบโดยข้อมูลจากกรมธุรกิจพลังงานระบุว่าปัจจุบันสถานีบริการน้ำมันส่วนใหญ่มีหัวจ่ายน้ำมันทั้งแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า และแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด จำนวนใกล้เคียงกันในส่วนราคาก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นโดยขณะนี้แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร มีส่วนต่างไม่ถึง สอง บาทต่อลิตร จากเดิมที่ต่างกันมากกว่า สอง บาท ซึ่งหากยกเลิกน้ำมันชนิดใดชนิดหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับผู้ค้าว่าจะจำหน่ายน้ำมันชนิดใดแทนหากได้สรุปข้อดีข้อเสียแล้วทางสนพจะเสนอให้รัฐมนตรีพลังงานเป็นผู้พิจารณาจากนั้นกรมธุรกิจพลังงานซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจในการออกประกาศยกเลิกก็จะรับนโยบายมาดำเนินการโดยจะแจ้งให้บริษัทผู้ค้าน้ำมันรับทราบล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนเพื่อให้จำหน่ายน้ำมันประเภทนี้ให้หมดสต็อกเพราะหากยังมีเหลืออยู่ภายหลังออกจากออกประกาศจะถือว่ากระทำความผิดตามกฎหมายครับ